สวัสดีครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องติดตามนะครับและ subscribe นะครับ นี่คือการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เกจิที่มีชื่อเสียงจังหวัดสกลนครนะครับก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนมาถึงวันนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับโอ้โหกระแสร้อนแรงทางด้านโซเชียลดังกระหึ่มนะครับหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์ได้มาสัมภาษณ์ บุคคลสำคัญบุคคลใกล้ชิด สิบเอกหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับพี่หนึ่งพรชัยชาวสวนเงินนะครับผมอยากจะถามสักนิดนะครับความเป็นมาในเรื่องของเอ่อการจัดสร้างสยบสองพยัคฆ์รูปหล่อเป็นยังไงฮะ
ครับผม อ่า ต้องขอเท้าความไปก่อนนะครับว่า
ครับ
หลังจากสยบสองพยัคฆ์สองหนึ่งออกมาแล้ว
ครับ
ก็ยังมีก็มีหน้าตู้วัตถุมงคลอยู่ที่วัด
ครับ ครับ
ผมก็จำหน่ายให้เช่าบูชา
อืมครับ
สยบสองพยัคฆ์สองหนึ่งอยู่ที่หน้าตู้
อืมครับ
วันนั้นก็มีช่าง
อืม
เดินทางมาจากกาฬสินธุ์เป็นช่างทำพระ
ครับ
อยากจะขอบารมีหลวงปู่ให้มีงานเข้าเยอะๆ
อ่าครับ
ก็เดินมาไปขอกราบหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ก็อ่ะถามทำไมอ่ะ
อืมอืมอืมอ่าครับ
ถามช่างอะนะ ช่างก็บอกว่าผมเป็นช่างทำพระครับ
อืมอืมอืม
ทำพระส่งให้วัดอย่างนี้
อืมมันคือคือเขาเขาเป็นช่างที่เกี่ยวกับการทำพระมาเยอะเยอะเยอะมากเลยมีฝีมืออืมต่อครับ
หล่อพระ ใช่ครับ ใช่ หลวงปู่ก็ได้ถามทำพระให้หลวงปู่ได้ไหมล่ะ หลวงปู่ก็ชี้ไปที่รูปสยบสองพยัคฆ์ที่เป็นรูปภาพอ่ะ
อืม อืมอยู่อยู่ด้านหลังอืม
นะครับผมรูปที่หลวงปู่นั่งเสือ
อืมครับ
ท่านก็เลยถามช่างทำได้ไหม
ครับ
ช่างก็เลยบอก ถ้าเกิดหลวงปู่ให้ผมทำผมทำได้หมด
อืม
อ่า หลวงปู่ก็คุยรายละเอียดก็เอาทำตามนี้นะ เป็นรูปเสือสองตัวให้หลวงปู่นั่งบนเสือ
อืมครับ แล้วเป็นไง
ช่างก็บอกได้ครับ
อืม มีข้อแม้อะไรไหมมีข้อแม้อะไรไหม
ผม ก็ขอเก็บค่ามัดจำหนึ่งหมื่นบาทค่าปั้น
ค่าปั้นหนึ่งหมื่นบาท
ค่าออกแบบบอกออกแบบเป็นที่พึ่งอ่ะ
อืม อืม อืมครับ
หลวงปู่ก็เรียกอ่ะ ผมอยู่ที่ตู้วัตถุเอาตาหนึ่งมานี่หน่อยแล้ว
ครับ อ่าอ่า
โหวิ่งไปเลย
ครับ
เป็นไงครับหลวงปู่ยังไง
อืม
จ่ายตังค์ให้ช่าง ผมก็งงดิ
อืม
จ่ายตังค์ให้ช่างค่าอะไรวะ
อืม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 
เอาก็ค่าพระบูชาหลวงปู่อะ
อืมตอนตอนตอนนั้นมีความรู้สึกยังไงอยู่ดีๆหลวงพ่อบอกว่าอันนี้เอาไปจ่ายทั้งทั้งที่สยบสองพยัคฆ์สอหนึ่งนะตอนนี้กำลังกำลังร้อนแรงแล้วตอนนี้รู้สึกไงดีใจหรือยัง
อ่ะ ก็ยังอึ้งๆอยู่เพราะอะไร พระบูชาทำไม่ใช่ถูกนะพี่พระบูชาพระหล่อเป็นทุนทำที่ทุนสูง
อืม สูงทุนสูงอืม
ผมก็เลยอ้าวแล้วหลวงปู่เอาอีกแล้วสร้างอีกแล้ว
อืมอืมอืม
เอาสร้างไปเถอะ
อืม
เดี๋ยวก็ดังเหมือนกันแหละ
อืมมีย้ำย้ำเลยนะสร้างไปเถอะเดี๋ยวก็ดังเพราะว่าสองสอหนึ่งหลวงก่อนที่จะออกมานะครับหลวงพ่อก็เคยพูดไว้ว่า
ใช่ ครับ จะดังที่สุด
จะดังที่สุดใน
ในโลก
ในโลกนะครับโอ้โหเป็นไปได้นะครับหลังจากที่สอหนึ่งออกมาไม่นานนะครับ ไม่น่าเชื่อครับโซเชียลดังมากนะครับเกาหลีใต้นะครับไต้หวันอเมริกานะครับ
ครับผม
สิงคโปร์โอ้โหแห่มานะครับขอเช่าคุณพรชัยนะครับ ไม่ใช่หลัก พันสองพันสามพันแต่เป็นหลัก
แสนครับ ต่อหนึ่งคน
อืมครับต่อฮะ
คราวนี้ก็เลยได้อ่ะหลวงปู่ให้ทำไม่เป็นไรทำก็ทำผมก็จ่ายค่าช่างไปเลยหมื่นบาท
อืมครับ
วันนั้น เสร็จ มันไม่จบแค่นั้น
ครับ
มันก็ต้องเหนื่อย
อืม
วิ่งไปดูงานว่าปั้นไปถึงไหน
อืมครับ
จะทำยังไงอะไรไง จนถึงวันที่ วันนั้นวันที่สิบเก้า
ครับ
สิบเก้าตุลา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปถึงนั้น ได้ถามหลวงพ่อไหมหลวงพ่อนี่ออกอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยทำไมหลวงพ่อเลือกที่จะใช้แบบเดิมคือนั่งเสือล่ะ
ผมเคยถามแต่หลวงพ่อบอกว่า อ่าหลวงปู่บอกว่าพิมพ์เนี่ยชอบ
อืม
เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ไปแล้ว ท่านก็บอกว่าท่านชอบเป็นพิเศษ
อืม
เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของท่าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำ ทำยังไงก็ต้องมีเสือสองตัว
อืมเสือโคร่ง
ใช่ครับ
อืมอืมหลวงพ่อคือชอบเสือเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ใช่ครับ มันเป็นประวัติตำนานมาตั้งแต่ท่านธุดงค์แล้ว
อืมตอนนั้นท่านธุดงค์เข้าป่านะแล้วก็ชอบ
ก็ใช่เจอเสืออะไรพวกนี้
เจอสงเจอเสือแล้วก็มีรู้สึกว่าชอบนะอืมต่อต่อ
ครับผม อ่า ก็เลยได้ทำรุ่นนี้ออกมาอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ได้วันพิธีพุทธาภิเษกก็น่าจะเห็นกันใน
ครับ
YouTube แล้วว่า
อืม
พายุเข้า
มีกำหนดวันไหนวันไหน กำหนดที่บอกว่าเนี่ยวันนี้ต้องพุทธาภิเษกวันไหน
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนครับเวลา
อืม
สิบเก้าศูนย์เก้า
อืมทำไมต้องเป็นเลิกเนี่ย
เป็นเลิกของเงินพระจันทร์ครับผม
อะไรนะพูดใหม่ฮะ
เลิกของเงินพระจันทร์
ขอเงินพระจันทร์
ก็คือวันนี้จะเป็นวันที่โลกพระจันทร์พระอาทิตย์ดวงอาทิตย์ตรงกันในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดจะ
ครับ มาประจบกันอืม
แต่ทุกคนจะงงว่าเป็นโลกของเงินเลิกของเงินพระจันทร์ได้ไง ทั้งที่ว่าคืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด
ครับ
แต่ตามโหราศาสตร์นี่คือเลิกของเงินพระจันทร์ เพราะ
อืม
แสงจันทร์เขากระทบโลกเต็มๆครับผม
อืม อืม อื มแล้วถ้า ถ้าเกิดปลุกเสกมาแล้วอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยพุทธคุณจะต้องเยอะมากแล้วเน้นเน้นไปทางด้านไหนนะพ่อ
นี่ก็เน้นไปหลายๆด้านครอบคลุมครับครอบคลุมก็คือว่าอย่างแรกที่ทำไมถึงเลิกของเงินพระจันทร์
อืม
ทุกวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองทั้งเศรษฐกิจนู่นนี่นั่น
ครับ
ทุกคนก็ต้องอยากได้พระที่เกี่ยวกับเรื่องทำมาค้าขายโชคลาภ
ครับ ครับครับครับ
ผมก็เลยเน้นไปเน้นของหลวงปู่เน้นไปในเรื่องเลิกของเงินพระจันทร์
อืมอืมอืม
ซึ่งหลวงปู่ก็ดูให้บอกว่าดีดี
อืม
คนเอาไปจะได้ทำมาค้าขายดี
อืมอืมอืม
แล้วคำว่าสยบสองพยัคฆ์ก็ผมก็เคยบอกไปแล้วว่า ขนาดพยัคฆ์ซึ่งดุร้ายท่านยังสยบได้
ครับ ครับ อืม
นับภาษาอะไรกับเศรษฐกิจ
อืมอืม
ธุรกิจที่มันไม่ดี
อืมอืม
ผมก็คิดว่ายังไงก็นะ
อืมเป็นของ
ไม่ ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นมากก็ต้องดีขึ้นน้อย มันแล้วแต่
อืม
คราวนี้มันก็แล้วแต่บุญบารมีของคน
อืมอืมอืม
ใช่ไหมครับ บุญบารมีของคนคนไหนที่ได้ไปเนี่ยถ้าเกิดมีบุญบารมีคอยหนุนอยู่แล้ว
อืมครับ อืม
ได้ไปก็จะยิ่งสูง
อืม
บุญบารมีที่สร้างสั่งสมมาน้อย
อืม
ก็
อืม
อยากหนักก็จะกลายเป็นเบา
อืม
ครับผม
ท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าพอเอาไปบูชานะครับพอเห็นอีกบ้านหนึ่งรวยเอารวยเอาแล้วก็จะมารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบูชาเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เหมือนเขานะครับ แต่ก็ยังได้นะครับ เขาได้สม สมบุญของตัวเองนะครับ
วันนี้อยากให้ไปนะคนถามผมเยอะมากว่ามีคาถาบูชาหลวงปู่ไหมต้องอย่างงู้นอย่างนี้ไหมบอกผมบอกได้เลยนะครับไม่มี
อืม
หลวงปู่พูดเสมอว่าใครได้ไป
อืม
คิดดีทำดีพูดดีทำบุญสุนทาน
ครับ ครับ
เข้าวัดบ้างอะไรบ้างเจอคนยากไร้ช่วยเหลือได้ตามกำลังของเรา
อืม อืม อืมอืมให้เป็นผู้ให้
ให้เป็นทาน
ให้เป็นทานอืม
หลวงปู่จะพูดเสมอคำเดียวจำผมไว้อย่างหนึ่งครับใครที่คิดจะบูชาไป
ครับ ครับครับ ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้
ยิ่งให้ยิ่งได้ให้อะไรให้อะไรเราอธิ
ให้เรามีอะไรที่ให้คนอื่นได้
อืม
สมมติเขาเดือดร้อน
ข้าวของเครื่องใช้
ใช่ครับผมสมมติ
เสื้อผ้า
เนี่ยทุกวันนี้ผมไปเจอคนอ่ะไม่มีเงินไม่มีทองยากคนยากไร้
ครับครับ ครับ
ช่วยได้บ้างก็ถึงเราจะช่วยคนทั้งประเทศที่ยากไร้ไม่ได้แต่ในสถานการณ์ที่เราเจอคนนะ
อืม อืมครับ ครับ อืมครับ
จุดจุดหนึ่งเราเห็นเนี่ยเขายากไร้เราให้เขาได้ให้
อืม
ให้ไปเถอะครับ
อืมอืม
แล้วผลตอบแทนดี
ยิ่งให้ยิ่งได้อืมอืมอืม
ใช่ครับผม บูชาพระหลวงปู่ไปแล้ว
ครับ
ทุกอย่างไม่มีคาถา
ครับ
บูชา
อืมให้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 นึก
คิดให้นึกถึงหลวงปู่อยากได้อะไร
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนัง
ใช่ครับ แล้วก็คิดถึงหลวงปู่สูนย์ช่วย
คิดถึง อืม
ให้บารมีของหลวงปู่ช่วยผมนู่นนี่นั่น
ให้ทำมาค้าขายนะวันนี้ขอให้ขายรุ่งเรืองเนี่ยบางคนที่เช่าไปนะครับประสบความสำเร็จจริงๆนะครับบางคนถูกหวยติดต่อ
อ่ะ อ่า ใช่ครับ
สามสี่ งวดมาแล้วนะครับบางคนธุรกิจที่กำลังซบเซานะครับกลับฟื้นขึ้นมาได้หลวงพ่อได้กำหนดอะไรต่ออีก
ก็ต้องเป็นฤกษ์กลางคืน
อืม
ปลุกเสกในเวลากลางคืน
อืม
เพราะมันเป็นฤกษ์ของเงินพระจันทร์พระจันทร์ไม่ได้ขึ้นตอนกลางวัน
พระจันทร์ก็คือมหาเสน่ห์สิ
ใช่ครับผม
อืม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 
ไม่ได้ขึ้นในกลางวันพระจันทร์ขึ้นกลางคืน
อืม
ก็พิธีพุทธาภิเษกก็เลยเริ่ม สิบเก้าจุดศูนย์เก้า
สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์เก้า นี่เป็นฤกษ์งามยามดีเลขเก้าต้องมาก่อนเลยอืมอืมอืมครับ
ใช่ครับผม ก็ทำอะไรก็ได้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็ผมก็จะจุดธูปเทียนบวงสรวงเทวดาฟ้าดิน
อืมครับ
เพื่ออัญเชิญองค์เทพเทวดาทั้งหลาย
คนเดียว
คนคนเดียวครับผมจุดเอง
อืม อืม
อัญเชิญองค์เทพเทวดาฟ้าดินทั้งหลายเพื่อจะให้
ครับ
มาช่วยเป็นสักขีพยานในการปลุกเสกวัตถุมงคลชุดนี้
อืมอืมอืม
เพื่อให้ วัตถุมงคลชุดนี้มีเทวดา
อืมครับ
มีภูมิเทวดาอยู่ในองค์วัตถุมงคลนี้ด้วย
อืม ครับครับ
ซึ่งภูมิเทวดาทุกคนจะมีเทวดาประจำตัว
มี ผมเคยดู YouTube นะดู ตอนที่อัดคลิปเนี่ย
ครับผม
พี่หนึ่งนะคุณพรใจได้กล่าวอะไรขอขอกล่าวเหมือนวันนั้นที่
อ่า อ่าบัดนี้ถึงเวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้ว
อืมอืมอืม
ขออัญเชิญองค์เทพเทวดาฟ้าดินองค์หลวงปู่ศิลาอิสโล องค์หลวงปู่สูนย์
อืม
เพื่อให้ประสิทธิ์ประสาทวัตถุมงคลชุดนี้
อืมครับ
ให้ใครได้ไปคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
แล้วก็ ทำกิจการงานใดขอให้เจริญรุ่งเรืองครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
อืม อืม
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งขอให้ทุกอย่าง
อืม
สำลิดผลด้วยประการฉะนี้เทอญ
อืมพอพูดจบรู้สึกไง
นะ ขนลุกครับ
ขนลุกเลย
รู้สึกว่าเหมือนมีตัวนี้ผมก็ยังขนลุกนะ
อืมเหมือนเหมือนมีอะไรมาอยู่เหมือนมีเหมือนเทวดาเหมือนมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนเหมือนมี ใช่เหมือนมีมีอะไรที่เขารับรู้ได้ในการที่เราอัญเชิญด้วยใจจริง
อืมตอนนั้นหลวงพ่อเห็นไหม
หลวงปู่เห็นนะ
เห็นนะว่ากำลังเรากำลังทำอะไรอยู่อืมอืมพอถึงเวลาใกล้ละ
ใช่ครับผม ครับผม
ใกล้ละใกล้ที่จะได้นำฤกษ์ เวลาเท่าไหร่นะ
วันนั้นนำฤกษ์กำหนด เก้าโมงสามสิบเก้า
อืมก่อนเก้าโมงสามสิบเก้าเกิดอะไรขึ้น
ฝนตก
ฝนตกเพราะว่าวันนั้นเป็นวันอะไรนะ
พายุเข้าครับผม
เขาเรียกโนโนอึน
โนอื่น
อ่าโนอึนตอนนี้คือทั่วประเทศเนี่ยนะพายุลมฝนก็จะกระหน่ำเลย
แล้วแล้ว ผมดูพยากรณ์อากาศเอาละ สกลโดน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รอด
อืม อืมรอบข้างนี่ก็หึมเหมือนหมดดัง
โห คนจะมานี่ มาร่วมงานนะ มากันช้าหมดเลทเวลากัน
อืมคือคือ
ติดฝน
ติดฝนคือคือเอางี้ก่อนก่อนจะไปตรงนั้นที่บอกว่าอ่าผู้คนที่จะแห่แหนเข้ามาเนี่ยคือได้ประชาสัมพันธ์เหรอ
อ่า ไม่ได้ครับ ไม่ ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไร
คือคนละแวกนั้นหรือไงชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเขารู้ยังไงฮะ
ไม่ครับ ก็ทั่วไปครับทั่วไป ก็เขารู้จักตาม เฟซบุ๊ก บ้างอะไรบ้าง
อ๋อมาทั่วสารทิศ
เยอะครับวันนั้นเยอะ เยอะจริงๆ
อืมแล้วหลวงพ่อได้พูดอะไรไหม
ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ วันนั้นก็แค่บอกว่า
ได้ได้
ก็บอกว่าฝนน่ะ ที่พูดกับผม หลวงปู่ใส่จะเทไม่ได้
อืม
หลวงปู่พูดมาคำเดียว เดี๋ยวก็หยุด เดี๋ยวก็ไปแล้วฝน
อ๋อคือเดี๋ยวก็หยุดอืมพูดเน้นเลยนะตอนนั้นรู้สึกจิตใจไม่ใจคอไม่ดีละโอ้ทำยังไงฝนตกขนาดนี้หลวงพ่อเอายังไง
ไม่ดีแล้วจัดพิธี ใช่ท่านก็บอก
หลวงพ่อตอบว่าดังๆดิ
เดี๋ยวก็หยุด
เดี๋ยวก็หยุดโอ้แล้วหยุดไหม
พอถึงเวลาผมก็นี้หลวงปู่ หลวงปู่ได้เวลา ฝนหยุด ผมเดินยังไม่ถึงกุฏิหลวงปู่เลยฝนหยุด กลางร่มไปเนี่ย
อืมอืมหยุดเลย
หยุดเลย
โอ้แล้วละแวกใกล้ๆวัดอ่ะ
ก็ทั่วสกลตก
ยังตกอยู่แต่ตรงเหตุการณ์ตรงนั้นก็
ไม่ตก
หยุดหยุดเลยโอ้หลวงพ่อ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
อ่า ลองไปดูพยากรณ์อากาศนะว่าพายุสลายที่จังหวัดสกลนคร
อืม อืมอืมอืมใช้เวลาในการประกอบพิธีนานไหม
นานครับ ประมาณเกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมง
เกือบชั่วโมงครับทั้ง
อืม
ทั้งการเท ทั้งเททั้งสวด
อืม
ทั้งอะไร
อืมขั้นตอนมีอะไรบ้าง
อ่า ก็โปรยดอกไม้โปรยดอกไม้โรยพิมพ์เพื่อเป็นนำฤกษ์ให้เป็นองค์ปฐมฤกษ์
อืมอืม มีอะไรที่แตกต่างกับที่อื่นไหม
แตกต่างเหรอครับ เพราะว่าที่อื่นเขาจะให้พราหมณ์ทำ
พราหมณ์ทำอืมครับ
พราหมณ์สวด
แต่ที่นี่
ผมผมสวดเอง ทำเอง ขอเอง
อืม
เพราะผมไม่จำเป็นต้องมีพราหมณ์ เพราะผมเชื่อในบารมีของหลวงปู่
เขาหลวงพ่อบอกว่าหนึ่ง
ใช่
ร้านหนึ่งทำ
ใช่ ไม่จำเป็น
ตอนนั้นตื่นเต้นตื่นเต้นเลยดิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ไม่จำเป็นต้องมีพราหมณ์
โอ้ อืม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 
เสร็จก็แค่องค์หลวงปู่โปรยดอกไม้นี่ก็ถือว่าเป็นมงคลที่สุดแล้ว
อืม
เสียดายวันนั้นเก็บดอกไม้ไม่ใช่หลวงปู่โปรยหมด เดี๋ยวผมว่าจะเกิดเก็บดอกไม้ในพานทันนะ
อ๋อตอนตอนนั้นดอกไม้เยอะนะเขาก็จะโปรยแล้วผู้คนก็จะวิ่ง
ครับผม เก็บกันขอ
วิ่งมาเก็บนะ
ขอใส่ถุงมั่งอะไรบ้าง
แล้วเราก็ได้นิดนึงได้ไหมได้เยอะไหม
ได้ได้ได้มาก็เก็บไว้
โอ้โหนี่ผมต้องขอเลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับนี่คือศิษย์เอกของหลวงปู่สูนย์ที่ใกล้ชิดเลย
แล้ว ครับผม แล้วก็ได้เอาสายสิญจน์
สายสิญจน์
ที่ที่หลวงปู่ถือสวดในวันเท ก็แจก
สั้นๆเล็กๆใช่ไหม
ก็ ก็ยาวอยู่ก็จัดแจกผู้ที่มาร่วมงาน
อ๋อคือท่านได้ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ตัดครับผมก็ตัดตัดเนี่ยใครอยากได้โอ้โหประกาศเลยใครอยากได้สายสิญจน์นี่มา
อ๋อ
คนก็มาต่อแถวเยอะ
แล้วก็คือสายสิญจน์ที่หลวงพ่อถือแล้วยาวไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็สายสิญจน์นั่นแหละที่ว่ามาพันกับพิมพ์
อืม
วัตถุมงคลที่ทำพิธีที่หลวงปู่ถือสวดทำพิธี
อ๋อ อื
สายสิญจน์นั่นแหละครับ
มก็จะเอาสายสิญจน์ ที่หลวงปู่ถือเนี่ยมาติด
ติดครับด้านทาง
กับสยบสองพยัคฆ์รูปหล่อ
ใช่ครับ ไม่ได้รูปหล่อครับเป็นพระบูชา
ด้วยไหม พระบูชาเอาโอ้ใหญ่ๆเลย
ติดที่พระ พระบูชาจะมีจะมีพลอยเศษพลอยดิบ
อืมอืม
พลอยที่ยังไม่ได้เจียระไนครับ
ครับครับ
ก็จะมีมีเหรียญ
ครับ
เหรียญหล่อที่หล่อวันนั้น
ครับครับ
แล้วก็จะมีเกศาจีวร
อืม
แล้วก็สายสิญจน์ติดอยู่
อืม
ครับผม
โอ้โห ไม่ไม่ธรรมดานะครับคือรูปหล่อเนี่ยองค์ประมาณสักกี่นิ้วฮะ
เจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้วนะครับอยากจะรู้จำนวน
จำนวนผม
จำนวนในการจัดสร้างครับมีทั้งรูปหล่อมีทั้งเนื้อ
ผมสร้างจำนวนยอดจองครับตามยอดจองแต่ถ้าเกิดจะมีนี่ทองแดงนี่นะครับ
ครับ
ทองแดงองค์นี้
เนี่ยโอ้ลองชิลองจิ้มไปใกล้ๆเลยนี
อ่านี่ครับ
่
นี่ทองแดงองค์นี้นะครับ
ครับ
สร้างสองพัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าองค์ตามพศเกิดหลวงปู่
เยอะไหมเยอะไหม
สองพัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าผมว่าไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
พศเกิดหลวงปู่แต่คราวนี้ก็ต้องไปลุ้นเลขเอา
อืม
เพราะ ทองแดงรุ่นนี้
โอ้นี่จะนี่จะบอกหวยหรือไงเนี่ยโอ้โหนี่คือหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อเกิด
แต่ สองสี่เจ็ดเก้า
สองศูนย์เจ็ดเนี่ยตอนนี้อายุ
สองไอ้สองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดอายุ
แปดถ้าเกิดอะแปดสิบห้า
แปดแปดสิบแปด ตอนนี้แปดสิบห้าเหรอ
แปดสิบห้าพออายุไม่จริง
อ๋อ
แจ้งเกิดช้าไป
แจ้งเกิดช้าอ๋อ
ก็เป็นสองสี่เก้าเจ็ด
สองสี่เก้าเจ็ดอืม
คราวนี้มันมีปกติคนจะรู้เลขสวยเลขเก้าเลขแปดเลข
อืม
นู่นนี่นั่น
อืม
แต่เลขสวยชุดนี้ ถ้าเกิดใครได้สองสี่เก้าเจ็ดไปนะเลขที่สองสี่เก้าเจ็ดคือเลขสุดท้าย
อืม อ่า
มันดีตรงไหนไหม
ครับ
เป็นปีเกิดหลวงปู่
โอ้ย
หากันให้ดีเลยครับ
เอาอย่างนี้ก็ เป็นเป็นศิษย์ใกล้ชิดก็เอาดิอย่างนี้เอาดิ
ไม่ได้เก็บครับผมปล่อย
ปล่อยแล้วแต่โชคคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้อาจจะเป็นโชคของผมก็ได้นะ
ก็ ก็นะใครที่จองไปหรือใครที่ได้ไป
อืม
ถ้าเกิดไม่อยากเก็บสองสี่เก้าเจ็ดไว้ผมรับเช่าคืน
รับเช่าคืน ตอนย้อนไปนี่โอ้โหฝนกระหน่ำเลยเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงหยุดโครมหลวงพ่อเสกจับสายสิญจน์ตั้งภาวนาตึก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 ตอนแล้วสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งหลวงพ่อนะหลวงพ่อเข้ากุฏินะเข้ากุฏิได้พูดอะไรไหม
ก็ก็หัวเราะเฉยๆไม่มีอะไรแล้วฝนก็ตกอีกผมก็จะบอกว่าโอ้โหหลวงปู่เป็นไปได้ไงฝนหยุดจริงๆท่านก็หัวเราะ
อืมอืม
หัวเราะพอหลวงปู่เขาติตก
อืม
ตกผมว่าพิธีอะไรยังเก็บของเสร็จพอดี
อืม
ต้องกลับบ้านเลย
ขึ้นพอขึ้นกุฏิปุ๊บ
ตกเลยตกก็คือ
หยุดตกโครมเลยแล้วคนคนละแวกนั้นเป็นไง
ครับ เขากลับกันแล้ว
มีเสียงไหมมีเสียงฮือฮาไหมมีเสียงหรือ
โอ้ยคือหาแต่ว่า
ฮือฮือฮือเนี่ย
ต้อง ต้องแต่ว่าฝนไม่ตกแล้ว
อ๋อ
คนบอกเป็นไปได้ยังไงฝนหยุดได้ไง
อืมอืมมีเอ่อมีคนเล่ากันนะครับบอกมีคนเล่ามาบอกว่าเนี่ยก่อนที่หลวงพ่อจะปลุกเสกรูปหล่อนะครับ
ครับ
หลวงหลวงพ่อได้เคยไปบอกว่าได้เคยบอกไว้มาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีผู้คนมาแห่แหนมาเยอะเลย รถตู้มาเป็นร้อยร้อยคันเนี่ย อันนี้จริงๆนะ
จริงครับเยอะ
จริงๆบอกก่อนล่วงหน้า
บอกก่อนเดี๋ยววันนี้คนเยอะ
โอ้แล้วอยู่ดีๆก็แห่มากันเต็มไม่หมดเต็มศาลาเลย
เต็มครับเต็ม
ไม่ไม่ต้องบอกจำนวนนะบอกแค่ว่าเยอะวันนั้นเยอะจริงๆเต็มศาลาไปหมดนะครับ
กลายเป็นว่ารถติดการจราจรติดขัดภายในวัดถึงหน้าวัดเลย
โอ้โหถึงว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับร้อยวันพันปีอ่าจริงๆแล้ววัดอ่า ป่าอิสระธรรมเนี่ยก็คือผู้คนก็ปกติก็จะมากราบไหว้แล้วแต่วันนี้ก็คือเป็นวันที่แบบไม่น่าเชื่อ
เยอะครับเยอะ
เยอะจริงๆอ
เยอะครับเยอะมาก
ืม อืมไปต่อฮะ
อ่าคราวนี้ผมก็เลยจริงว่าอยากจะชวนทุกคน
ครับ ครับ
วันที่สิบห้าพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ
อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ไปร่วมพิธีกัน
อืมครับ
สิบเก้าจุดศูนย์เก้า น.ที่วัดป่าอิสระ
สิบเก้าย้ำฮิตย้ำอีกที
สิบเก้าจุดศูนย์เก้า
วันที่
สิบวันที่สิบห้าครับ
วันที่สิบห้าอืม
ที่โบสถ์วัดป่าอิสระธรรม
อืมครับ
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ
อืม
ถ้าเกิดทุกคนไปผมจะมีพระชุดแจก
พระอะไรบอกก่อนบางคนเขาอยากได้เลย
อ่าเป็นเนี่ยแหละครับเป็นเป็นเป็นสองเนื้อนี้เลยนะแต่ เป็นเนื้อแจกเป็นชุดที่แจกก็คือจะไม่มีตัวเลขแต่มีโค้ดแต่ไม่มีตัวเลข
อ่ะ อืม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 
ซึ่งสร้างจำนวนไม่เยอะ
ไม่เยอะพิเศษเลย
อ่าพิเศษครับเพราะชุดแจกจะมีน้อยกว่าน้อยมากๆเป็นเนื้อทองฝาบาทกับเนื้อทองแดงครับ
อื มเป็นเป็นเนื้ออะไรนะ อ๋อขีดจำนวนจำนวนหรือว่าใครมาก็แจกหมดร้อยสองร้อยสามร้อยก็แจกหมด
แจก คือจำนวนผมทำแค่สามร้อย
สามร้อยองค์
ทำไว้แจกสามร้อยองค์ครับ
อืม อืมอืมถ้าเกิดว่าคนมาเยอะกว่านั้นนะ
คนมาเยอะกว่านั้นก็ต้องมีเป็นพระผง
อ๋อพระผงพระผงอย่าบอกนะว่าพระผง
สมเด็จสมเด็จผมจริงๆใจผมอยากจะแจกพระผงสยบสองพยัคฆ์ สหนึ่ง
ทำไมไม่แจกล่ะฮะ
ถ้าเกิดไปวันนั้นก็ต้องดูสถานการณ์ว่าถ้าเกิดพระนี่ไม่พอแจกอาจจะแจกสหนึ่งเนื้อผง
อืม
แต่เป็นเนื้อผงที่ไม่มีเกศาจีวรนะ
อืมก็ถึงว่าไม่มีเกศาหลวงพ่อปลุกเสกก็มี
จีวร แต่แต่มีเหล็กไหล
มีเหล็กไหล
แต่ไม่มีเกศาจีวรแค่นั้นเอง
จำนะครับจำไว้ให้ดีนะครับท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ชมอยู่ณตอนนี้นะครับวันที่ปลุกเสกนะวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนนะครับโอ้โหวันนั้นพิเศษจริงๆนะครับคุณหนึ่งนะครับ จะมอบสยบสองพยัคฆ์รูปหล่อ
ครับ
จำนวนสามร้อยองค์
ครับผม
โอ้โหแต่ถ้าเกิดว่ามากันเยอะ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 มากนะครับคุณหนึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไรวันนั้นก็พิเศษจะมีพระเนื้อผง
ข่าวดีสำหรับ ท่านที่จองไม่ทัน
ครับ
เพราะปิดจองไปแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดท่านที่จองไม่ทันอยากจะได้เหลือเกิน
ครับ
ผมเปิดโอกาสให้วันเดียว ไปจองวันงานพุทธาภิเษก รับพระเลย ในราคาในราคาเท่าใบจอง
เนื้อเงิน เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่าเนื้อทองแดงสองเก้าเก้า
เนื้อทองแดงสองเก้าเก้า
ทองฝาบาทสามสี่เก้าเปิดจองเปิดให้จองแค่สองเดือนนี้
สาม อืม
เปิดให้รับได้แค่สองเดือนนี้คือจองไม่ทัน ไปจองในวันงานได้เลยครับ
อืม
จองในวันงานรับพระเลย
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ก็ราคาตามขยับก็แล้วแต่ที่ท่านจะได้ไป
ครับ อืม อื โอกาสทองแล้วนะครับผู้ที่ จองไม่ทันนะครับตะกี้คุณพรชัยหรือพี่หนึ่งนะครับก็บอกแล้วนะครับก็นะใครมาก็มาจองวันนั้นได้เลยเอาพระไปเลยนะครับจำนวนก็
ราคาเท่าใบจองครับ
จำราคาเท่าไปจองอ่ะโอเคเลยนะครับวันนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับ
วันเดียวเท่านั้นครับ วัน
สองวันไม่ได้เหรอ
วันเดียวครับวันเดียว เพราะต้องการให้คนไปในพิธี
โอ้โห อืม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 
ได้ไปรับบุญร่วมกัน
โอ้ครับอืม
อยากให้คนเห็นว่าพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้
ครับ ครับ
จัดอย่างยิ่งใหญ่ฤกษ์ดีพิธีดี
อืมครับ อืม อืม
หลวงปู่อธิษฐานจิตดี
ครับ
ถ้าเกิดท่านมีโอกาสอยากให้ไปกันครับ
อืมอืม
ไปแล้วจะเห็นความมหัศจรรย์รับรองได้ทุกคนจะเห็น
อืม อืมอืมหลวงปู่ได้กล่าวอะไรล่วงหน้าไหม
หลวงปู่บอกนะเนี่ยที่ผมเดินทางมานครปฐมเนี่ยหลวงปู่บอกเร็วๆนะรีบกลับมา อยากเห็น อยากเห็นพระ
อ๋อ คือตอนนี้มามาเที่ยวที่บ้านมาที่นครปฐมหลวงปู่บอกว่าอย่าไปนานนะรีบกลับมา
นี่ก็ให้คนโทรมาตามแล้วนะ
อืมแล้วหลวงคิดถึงไหม
คิดถึงผมผมคิดถึงอยู่แล้ว
คิดถึงหลวงปู่เนาะอืม
ครับก็คือผมต้องเดินมาดูงานชุดนี้
อืมอืมอืม
เดินทางมาดูงานชุดนี้
นี่อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่จะก็ต้องเอา
ไปเข้าพิธี
ไปให้เข้าพิธีนะครับแล้วให้หลวงปู่ชมนะครับก่อนเลยก่อนคนอื่นเขาเลยนะครับอือ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์นะครับ รู้สึกวันนี้ดีใจมากนะครับได้มาอยู่กับศิษย์เอกหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณวัดป่าอิสระธรรมนะครับ วันที่สิบห้านะครับโอกาสดีสำหรับทุกท่านนะครับที่จะได้ไปร่วมงานกันนะครับกับพิธีปลุกเสกสยบสองพยัคฆ์รูปหล่อโอ้โหสำหรับวันนี้นะครับผมเก่งฉกาจชัชวัฒน์กับ
พี่หนึ่งพรชัยครับ
กับต้องลาไปก่อนนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับกดกด subscribe กดติดตามนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ